สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาล่าเมสซี่นะครับ ล่างร้อยสามครับมาดูกันเลยว่าจะได้ไหม ไปครับครั้งแรก งบน้อยครับวันนี้มีพันทองเปิดเลยครับ ครั้งแรกไม่ได้นะครับ มาครับครั้งที่สอง กดผิดแพ็คครับ ไปครับแพ็คเมสซี่ดูเมสซี่ ดูสแต็กให้ครบเลยนะครับ ไปครับเปิดเลยไม่นับครับ เอามาแล้วครับเมสซี่ โอ้โหออกง่ายเกินครับ สองครั้งมาเลย สุดยอดเลยครับโอ้โหมาแล้วยิงซ้าย สุดยอดเลยเมสซี่นี่แหละ ตัวที่ต้องการนะครับ มาแล้ว นี่ทุบบกหนึ่งที ได้แล้วครับเมสซี่ ล็อกไปแล้วนะครับ ได้มาแล้ว มาเอาแรดฟอร์ดต่อเลยครับ ได้แรดฟอร์ดคือพอเลยครับ เออร์วินขออย่าได้เออร์วินแล้วกัน ครั้งแรกผ่านไปครับไม่ได้นะครับ ไปครับต่อเลย บอลขาวนะครับ เน็ตช้าครับ เน็ตเป็นไรเนาะตอนนี้ มา ต่อเลยครับ ดูแลนกิ๊กครับ เลื่อนไปครับดูสักสองทีนะครับ ว่าจะได้ไหมดูแลนกิ๊กแล้วเปิดแล้วครับ มาไหม ไม่ได้นะครับ เอาใหม่ครับ ดูแลนกิ๊กเหมือนเดิมครับ ออกเลยเถอะแรดฟอร์ดถ้าได้นี่พอเลยนะครับ ขอตัวเดียวพอ ไปครับ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ดูบูโน่ครับ เปิดเลยครับหนึ่งสองสามมา ไม่ได้นะครับ จะออกไหมเนาะแรดฟอร์ดเอาได้บูโน่ครับเอาใหม่แล้วครับคราวนี้เริ่มมีดวงแล้ว ดูบูโน่แล้วครับ เดือนในสุดครับเปิดเลยครับสามวิเหมือนเดิม มา ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ได้บอลเงินบอลทอง ไม่ไหวเลย เอาไหมครับ อยากได้แรดฟอร์ดจะได้ไหมเนาะ เปิดไปครับ ตัวอะไร ไม่ได้นะครับ เอาใหม่ครับ กินมันเหมือนเดิมครับ เปิดนะครับ สามวิ หนึ่ง สอง สาม มา ไม่ได้นะครับ โอ้ บูโน่ออกแล้ว ดูบูโน่ครับคราวนี้ ออกเลยเถอะ ครั้งที่สองครับ ได้ไหม มาครับ เปิดเลย สามวิเหมือนเดิมครับ มา ไม่ได้นะครับ เกลือเลยครับ แต่ยังดีได้เมสซี่ครับ มาต่อเลยครับกับ ยี่สิบเก้า บาทสุดท้ายเหลือร้อยทองครับ ได้มา หนึ่งร้อยทองมาดูกันเลยว่าจะได้ไหม มาครับ โอกาสครั้งสุดท้ายครับ ดูวินสองทีครับ ครั้งแรกครับ ครั้งที่สอง ดูให้ครบทุกหน้านะครับ แรดฟอร์ดครับ ครบทุกหน้าเหมือนกันครับ แล้วแลนกิ๊กครับ เลื่อนไปครับ เอาเลื่อนไม่ไปอีก ครั้งที่สองครับ แล้วดูบูโน่ครับ สองทีเหมือนกันครับ มาดูว่าจะได้ไหม ครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าออกนี่จำเลยครับ พอเลย ไปครับ หนึ่ง สอง สาม มา แรดฟอร์ด เอามาแล้วครับ ไอคอน สุดร้อยทองสุดท้ายพอดีครับ เงินหมดพอดี เอา ไปคว้าวันนี้สีแบบนี้ แรดฟอร์ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาแล้วครับ แรดฟอร์ด ร้อยทองสุดท้าย โอ้โห ได้มาแล้วครับ ครบแล้ว เท่านี้ก็พอแล้วครับ ในสุดก็ได้แล้ว เหลือแต่กองกลางครับ รอหาครับ ตอนนี้งบหมดแล้ว ผ่านก่อนครับ มาแล้วครับ แรดฟอร์ด เมสซี่ ดูครับ เมสซี่ แจ่มเลยครับ ผมจะเอาไปยืนคู่ครับ ลุมนะครับ ได้มาแล้ว แรดฟอร์ด จี๊ดจี๊ดเลย ในสุดก็ได้แล้วครับ ครบแล้วแดนกองหน้า แรดฟอร์ดลงครับ เดี๋ยวค่อยไปอัพครับ เมสซี่ลงเป็นไงครับ ได้มาแล้วสองตัว สองตัวพอครับแพ็คนี้ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TIEWS นะครับ ขอบคุณครับ